สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming สำหรับคลิปในวันนี้ครับ มาป้ายดีกันต่อนะครับผมก็หลังจากที่เราได้เทพมานะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยแล้วกัน ก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่า หรือว่าเกมใหม่นะครับ มีแพ็คต่างๆนะครับ ให้เติมอย่างมากมายนะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอ่ะอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอ่ะก็นะครับ เทพที่เราได้มาล่าสุดเลยก็เป็นเรคอซ่านะ ก็ลุยกันต่อนะครับผมจริงๆก็หลังต่อจากเรคอซ่าเนี่ยผมก็จะสุ่มเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาตัวไหนเนาะ ก็เดี๋ยว ก็แปลกเหมือนกันว่าที่เรคอซ่าเนี่ยจริงๆเรคอซ่าเป็นตัวที่ผมชอบมากแล้วก็แม่งสึกมาต้นสัปดาห์ ปกติกาชาการันตีเทพจะไม่มาต้นสัปดาห์จะมาวันศุกร์ใช่ไหม แต่นี่คือวันจันทร์ที่ผ่านมาแม่งมาเฉยเลย <laughs> ก็เลยแบบงงมากนะฮะ ตอนแรกเก็บเพชรได้สี่หมื่นก็เลยสุ่มไปเลยแล้วกันนะฮะ ตอนแรกว่าจะทำอ่ารอกิจกรรมวันศุกร์ทีเดียวนะครับส่วนกาชาวันศุกร์เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังตัดสินใจอยู่ยังมีเวลายังมีเวลาอีกวันหนึ่งนะฮะในการที่จะสุ่มนะครับผมค่อยว่ากันแล้วกันเนาะโอเคภารกิจรายวันกันก่อนนะครับผมตรงนี้ คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีไม่ได้ยาวมากผมทำภารกิจรายวันเสร็จปุ๊บผมอัปเกรดพลังเลยนะฮะตอนนี้ดันพลังก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยค่อยจะไปบู๊ พี พี บู๊อ่า Aether Paradise นะครับผมอะไรประมาณเนี้ยนะ Adventure Road ตอนนี้พลัง Adventure Road ก็สู้ไม่ได้ครับ พลังแสนสี่แสนห้านี่ก็ไป Adventure Road ไม่ผ่านอยู่ดี ยังค้างอยู่ที่ด่านเจ็ดสิบเลยนะครับตอนนี้ ส่วน พี วี พี เนี่ยก็อยู่ที่แบบหกสิบกว่านะล่าสุดที่เล่นไว้นะฮะก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันโหแต่ละคนนี่พลังสองแสนอัพกันหมดเลยอ่ะอืมผมยังอยู่ที่แสนห้าแสนสี่แสนห้าเลยนะอ่ะเดี๋ยวลงบอสกิลก่อนตีสะสมอะไรนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีฟูจิกิบานะตายเนี่ยมันก็จะปลดลิซาดอนนะเนี่ยอ่ะทีที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้เนาะเล่นไปก่อน ก็มีสายถึกสายแท้งอยู่สามตัวนะฮะคือตอนเนี้ยเรายังไม่ได้จัดเป็นแบบว่าทีม meta หรอกนะเพราะว่าเรามีตัวละครไม่ครบแต่ว่าเราก็แค่เล่นแบบว่าคืออย่างน้อยอ่ะผมมีเทพ S บวกสามตัวผมก็ลงก่อนอ่ะนะครับตามตำแหน่งอ่ะนะครับแค่นั้นแหละที่เหลือก็อีกสามตัวก็หาตัว S ที่ดีที่สุดมาเล่นก่อนนะฮะตอนนี้มันยังทำทีม full team ไม่ได้หรอกนะฮะ คือผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ มันจะมี สิบสอง preset ที่สามารถเอาไปเป็นทีมต่อสู้ได้นะครับ ซึ่งผมก็มีโปเกมอนไม่ครบนะฮะ ก็คงต้องใช้ผสมกันไปก่อนนะครับ แต่มาเล่นได้จริงๆ ทีมผสมก็เล่นได้ แค่เราดูเงื่อนไขว่า stat เราถึงไหมนะ โอเค เดี๋ยวกวาดล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ไออัพตรงนี้ครับ เปลี่ยนสีของโปเกมอนก่อน หลักๆก็เรคอซ่าเป็นหลักนะ อืม เรคอซ่าก่อน วันนี้จะปั้นเรคอซ่าเป็นหลักเลยนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่ได้เรคอซ่ามายังไม่ได้ปั้นเลยนะ จนเทพใหม่มาแล้วมันกำลังตัดสินใจว่าถ้าเอาเทพใหม่มาในเรคอซ่าก็ตกกระป๋องหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้เรคอซ่าก่อนละกันตามลำดับนะ ลูกพี่มาก่อนนะครับ ก็ให้ลูกพี่เขาก่อนเนาะ ส่วนเมเมทัลกับตัวมาชาโดเนี่ยอัพดีแล้วนะฮะ สไตล์นี่อัพเรื่อยๆ สไตล์เนี่ยเน้นทำดาวอย่างเดียวก่อนนะครับ ผมอัพดาวอย่างเดียว ชิ้นส่วนของสไตล์ฮัตซัมเนี่ยมันหาง่ายนะครับ ตามร้านค้ามันก็มี มีให้แลกมีขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสิบสองดาวไม่ยากเลยนะครับ อืม ไป เพราะว่าการทำ Mega Evolution เนี่ยนะครับ จะต้องมี สิบสอง ดาวด้วย เพราะฉะนั้นโปเกมอนที่ทำสิบสอง ดาวได้ก็ทำเลยนะครับ อ่ะ ลง dungeon กันนะครับ ก็คริสต์มาสก็ยังอยู่กับเรานะ จะหมดแล้วแหละ ผมยังปลดไอ้สีตุ๊กตาหิมะไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ครบเลย ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็มีอย่างที่บอกแหละช่วงที่ผมหายไปลงคลิปน้อยก็คือนั่นแหละช่วงที่ช่อง อ่าโดนระงับนี่แหละนะครับ โดนระงับแบบว่านั่นแหละ ไอ้คลิปจัดอันดับบวกสิบเกมโปเกมอนเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็โดนโดนแบนไปนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผิดอะไร <laughs> งงเหมือนกันนะฮะ เออก็คงอาจจะไม่มีคลิปแบบนั้นแล้วในช่องแหละนะครับ ก็คงลงคลิปเกมล้วนๆ คงไม่มีการจัดอันดับหรือการพูดพรรณนาอะไรแล้วนะฮะ เพราะรู้สึกเหมือน อ่า YouTube จะไม่พอใจนะฮะ อ่ะ โอเค นี่ครับ อืม โอ้ ได้อยู่นะ เออ อันนี้กดตามที่มันให้กดก่อนนะครับ นี่แหละได้อยู่นะ พลุเข้าไป นี่ ยอดเยี่ยมเสมอนะครับ อันนี้แบบว่า เตรียมพร้อมเสมอนะฮะ เตรียมพร้อมบู๊ได้เลย โอเค อันนี้กวาดล้างไปก่อน ตามด่านเลย กวาดล้างไปก่อน โอเค มีน้องๆถามมา เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ เหมือนน้องก็จะถามว่าเรื่องทีมต่อสู้เนาะ เดี๋ยวขออัดคลิปตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวผมไปตอบที่ inbox แล้วกัน ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้คลิปต่างๆ ในในช่องนะ ที่มีเป็นพันๆคลิป ก็ถามมาได้นะครับ หรือจะทักเพจมาก็ได้นะครับ แนบลงแนบรูปมาถามก็ได้ ช่องหลักช่องสำรอง Plern Zone Gaming หรือช่องหลัก Plern Zone เพจ Plern Zone ก็ถามมาได้หมดทุกช่องทางอ่ะ โอเค คร่าวๆคร่าวๆ วันนี้ยังไงก็พลังเหยียดเหยียดแสนหกแสนเจ็ดได้แหละดูท่าละ นี่ เอ้าผมยังเอาซุยคุนมาเล่นอยู่เนี่ย เวรกรรม มันต้องเอาตัวนั้นมาเล่นนะ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับอันนี้เราสู้แค่สามครั้งเพื่อให้ผ่าน quest ก่อน นะครับเนี่ยพลังผมแค่แสนสี่เองโคตรน้อยนะฮะ ไม่กระดิกเลยนะฮะ ไม่มีของอัพด้วยนะครับแบบว่า คือนั่นแหละก็อย่างที่ผ่านมามันไม่มีเวลาเล่นนะฮะคือ นั่นแหละก็โดนไปเจ็ดวันก็ ดูดิตามหลังชาวบ้านเขาเยอะเลยอ่ะ กว่าจะกลับมาได้อ่ะคิดดูแล้วกัน ผมว่าคงใช้เวลาเป็นเดือนเลยอ่ะคือมันเสียหายนะครับเจ็ดวันเนี่ย นะพูดถึงนะ คือก็มีแอบเล่นบ้างแหละแต่คงไม่ได้ทำคลิปเป็นจริงเป็นจังไงแบบว่ามันทำแล้วมันอัพไม่ได้ไง ก็ไปลงช่องสำรองอยู่บางส่วนนะฮะ ระหว่างเจ็ดวันโอเค ซาดี้นะชื่อซาดี้ เดี๋ยวเล่นตรงนี้เสร็จก็เก็บของอัพเก็บพลังกันต่อละ นี่ โอเคประมาณนี้น่าจะครบแล้วครับอันดับผมอยู่ที่หกสิบเก้านะ ก็ประมาณนี้แหละยังไม่โดนยังไม่โดนตบล่วงนะฮะโอเค Activity Point หนึ่งร้อย เก็บครบแล้วนะเห็นปะแป๊บเดียวประมาณหก หก เจ็ดนาทีไม่นานมากประมาณห้านาทีอ่ะนิดเดียว นะครับได้ของได้อะไรครบเรียบร้อยนะฮะ อ่าโอเคประมาณนี้แหละ ไม่ยากนะโอเคนะ จัดไปนะครับผม นี่ อันนี้อัปเกรดไปได้เลยนะครับเป็น book นะหนังสือเดินทางนะครับอัพไปเลยพอเราอัพหมดแล้วได้ขั้นขึ้นมาใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นเล่มถัดไปอัพไปเรื่อยๆนะครับอืม วิธีได้ private coin ตัวนี้ครับเหรียญทองเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะก็ไปดูคลิปใน playlist ได้นะครับก็ทำไว้ทุกอย่างนะฮะ โลโลบงโลบง robot ทำไว้หมดแล้วนะฮะคลิปเคิร์ฟ วิธีการอัพแนะนำการเล่นอะไรประมาณนี้ก็ดูมาละ อ่ะโอเค อ่ะ Adventure Road ครับ Adventure Road เดี๋ยวจะลองลงให้ดูนะผม ค้างอยู่ที่หกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบนี่ไงเจ็ดสิบ อ่ะลองดูครับไม่รู้จะรอดไหม อ่ะเดี๋ยวลองเอาตัวใหม่ลงหน่อยนึงนี่ ไหวไหมคิดว่าไหวไหม <laughs> เนี่ยประมาณนี้เอ้ยสลับก่อนเอาตัวแทงไว้ข้างหน้า เอ้า ต้องเอาบอสโกลาร่ากับมาชาโดสลับกัน ถึงจะดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโอเคอ่ะประมาณนี้เอ้ยไม่ได้อย่างนี้แหละได้เลย อ่ะฟิโอครับมา ลองดูลองดูนะครับไม่รู้ได้ไหมไม่ได้คือไม่ได้ครับไม่เป็นไร ประมาณการเอาคร่าวๆ อืมไม่ได้ไหมผมลองมาสองวันแล้วก็ยังไม่ได้นะ น่าจะสักแสนห้าแสนหกถึงจะได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยว dispatch กันต่อเลยแล้วกัน อันไหนลงได้ลงไปก่อนนะครับตอนนี้เลเวลก็ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าประมาณนี้แหละ อยู่ราวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมันปลดเต็มที่ก็ประมาณห้าสิบห้าก็มีระบบให้เล่นเยอะแล้วนะฮะ ยังเหลือยิม challenge นะฮะยังไม่ได้ปลดนะฮะยิม challenge ก็เดี๋ยวรอปลดยิม challenge ก็ให้พลังเยอะอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็จริงจังขึ้นนะครับเกมนี้ เอาจริงเอาจังนิดนึงนะครับ มีน้องๆเชียร์ให้เล่นก็จัดให้ครับ ตามตามคำขอเลยนะฮะ จะได้เป็นวาไรตี้เกมจริงๆนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวเกมแนะนำเกมอะไรแล้วนะ คืออาจจะมีแซมบ้างๆแต่ว่าคงไม่ได้ทำถี่ละ จะเน้นลงไปในเกมเลยแล้วกันนะฮะ เพราะดูทรงแล้วเหมือน เดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคตรอดมาได้รอบนี้ก็เนาะนี่ครั้งที่สามนะ ในรอบสี่ปีเนี่ยสามครั้งแล้วนะ ที่โดนนะครับผม อ่าโอเค ไปดูกันต่อนะครับอ่ะก็ลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวรับของก่อน จริงเมื่อช่วงเช้าก็เล่นไปแล้วบางส่วนนะฮะ อ๋อโอเค ไม่มีแล้วมั้ง เรารับไปหมดแล้วเนาะถ้าจะผิดอันนี้ไง อ๋อ นี่ครับ มีแพ็คอันนี้ด้วยนะ เออ ตอนผมรีวิวกิจกรรมผมรีวิวไม่หมดนะฮะ ก็มี ตัวนี้มันเพิ่งเด้งมาตอนกลางคืนนะ ก็จะมีเจเนเซกแจกร้อยหนึ่งเนาะ นี่ไงโซเนอาร์แจกห้าร้อยนะฮะ นี่ไง แล้วก็ซามูไร helmet pack อีกห้าร้อยนะ เป็นเจ็ดร้อยนะครับ อันนี้เป็นดาบนะครับแปดร้อยอันนี้พันสามเนาะพันแปดนะครับ โอ้โห แจกเยอะมากนะฮะ คุ้มสุด คุ้มสุด อืออ่ะ ได้มาประมาณพันสามเนาะ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ อ่า รางวัลใช้จ่ายเพชรนะครับ ที่เราเล่นเรากดกาชา อ่า กดกาชานั่นไปแล้วนะเรคอซ่าไปนะครับ ผมเพิ่งจะกดรับนะฮะ ก็แจกเยอะนะ นี่แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่พันแปดนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เนี่ยก็รับเพชรกันไปนะตรงนี้นะ นะ เหลืออะไรอีกอ่ะ รับแต้ม Arena Point เดี๋ยวผมบอกว่าเราลงอะไรไปเราก็จะได้ของคืนเท่านั้นเลยนะครับ อ่ะ เราพลังกายคืนก่อน เดี๋ยวเราจะรอบก่อนเราเล่น แล้วเราใช้พลังกายหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลยนะครับ จะซื้อคืนได้หมดนะฮะตรงนี้อันนี้เป็นแพ็คเนาะ ไม่มีอะไร อ่ะ รับของออนไลน์ครับ กับฮูป้านะครับผม รับไปเลยวืบรับไป รับไป อ่ะ โอเค หมดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแล้วล่ะ นี่ก็หมดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เหลืออะไรให้ให้เรากดแล้วนะฮะ ก็จะมี arena ครับ arena เหลืออีกสองครั้งใช่ไหม รับไป arena เนี่ยเราจะค่อยมาท้าทายใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไปอัปเกรดพลังก่อนนะครับ อ่ะ ก็มี Indigo นะครับ Petro Conference นะฮะผม อันนี้ยังไม่เริ่มนะครับ อีกหนึ่งวันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปเล่นกัน รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับ ขอดูก่อนนะ อ่ะ เป็นชิปนะครับ โฮโอ แล้วก็มีเจ้ามังกรโบแมนด้านะครับ ร่างเล็ก แล้วก็พวกกล่องนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ นี่ร้านค้าแต้มนะครับ อ่ะ ในส่วนของ Union War ครับ จะเปิดที่ Guild Level สี่ เนี่ย ตาม level เลยนะครับ ก็ยังอีกไกลเลยนะ ได้แค่ Arena เนาะ ส่วนผจญภัยเนี่ยก็ ปลดถึง Fishing นะฮะ ยิม Challenge ยังไม่ปลดนะฮะ อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยว อ่า เคลียร์ของก่อน โอ้ เปิดกล่องมาได้เกราดอสเนี่ย โอเค อันนี้เลือกชิ้นส่วน อ๋อ เลือกโปเกมอนได้เลยนะครับ อ๋อ ใช่ อ่า แน่นอนครับ ผม เลือกสไตล์แน่นอนนะฮะ เอาไปตีดาวนะครับ จัดไป อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนเนาะ ที่เหลือนี่ก็ไล่เปิดของไป เปิดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัปเกรดพลังกันนะ เออ เปิดไปเลยครับ เปิดให้หมดนะฮะ กาชาเราก็สุ่มกันมาแล้วนะฮะ มีครบทุกอย่าง ไอ้พวก โอ้ นี่ไม่ได้แลกของใช่ไหม เสียดายมาก อ่ะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ อัพด่วน อัพด่วน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยว อัปเกรดพลังกันหน่อยนึง นี่ครับ เราจะปั้นตัวนี้ขึ้นมา ได้ถึงอะไร ห้าสิบนะครับผม ก็โอเคนะครับ ห้าสิบ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วค่อยไปบู๊ต่อ เพราะว่า เราต้องลุยก่อนนะครับ ล้างดีไหม โอ้โห ล้างไม่ขึ้นเลย เอ้ย ได้อยู่ โห กากมาก อื้อหือ เหมือนจะดีแต่ไม่ดีหรอก ห้าสิบ ห้าสิบ อืม ก็ได้โอเคอยู่นะ แต้มพยายามนะฮะ อ่ะ อัพหน่อยแล้วกัน เรโคซ่าต้องมานะครับ ผมตัวชอบผมเลยนะ เล่นเกมไหนก็ต้องมีอ่ะนะครับ อืม เครื่องประดับก็เอาให้สุดนะครับ เดี๋ยวอัพออกขึ้นขึ้นสีม่วงก็น่าจะได้นะ พูดถึงอ่ะ ผมอัพให้ดูตัวหนึ่งนะ แล้วผมก็ เอาเวลาที่เหลือไปอัพที่เหลือต่อ แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะอัพอัพให้ดูตัวหนึ่งก่อน อ่ะ อันนี้ก็ต้องไปฟาร์มด่านยากนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มแป๊บหนึ่ง อ้าว เวรกรรมผมไปกดใช้เพชรเลยนะ <laughs> เวรเอ้ย อ่ะ เลเวลห้าสิบห้านะครับ เลเวลเยอะก็เท่านั้นนะ มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นหรือเปล่านะ ต้องหาจุดอัพพลังให้ดีอ่ะ อืม โอเค ชิ้นส่วนโปเกมอนนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปอัปเกรด อ่ะ นี่ไงมาละ นั่นแหละก็อัพดาว เอ้ย อัพประดับก่อน แล้วก็ตรงนี้อัพได้ครับ ดันขึ้นมาเล่นตัวหลักให้ได้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อน สามสิบ สามสิบห้า อ่ะ ในส่วนของเมเมทัลเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะอัพอะไร อ๋อ นี่ไง เข้ามาตรง อ๋อ เริ่มที่มิดเลยแล้วกัน อัพมิดก่อน อันนี้เหมือนเราจะสะสมของมาเยอะแล้วนะครับ อัพมิดให้หมดก่อนแล้วกัน นี่ อัพไป โอ้โหฮัสซัมแม่งขึ้นเยอะ เยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ โอ้โห เกินไปนะฮะ เลจิ หมดปะวะ ไม่มีอะไรอัพแล้วเหรอ เอาดีเหลือแค่อุปกรณ์ใช่ไหม ไอทงไอเทมอย่างเดียวใช่ไหม โอ้โห ดูนี่เครื่องประดับ อ้าว ตรงนี้อัพ อ๋อ มีอัพดาวได้ด้วยนะ อ้าว อย่างนี้เราก็จัดเลยดีครับ รออะไรอ่ะ เออ หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะครับ มีแค่อุปกรณ์เฉยๆใช่ไหม ที่เหลือตัวหลักไม่มี อ่ะ ชิ้นส่วนนะครับ มี อ่า เรียกบันกิรัสได้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ เอาเรียกได้อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โห ได้สองเลยครับ ครบไหม ได้สองตัว อย่างนี้ก็ทำดาวได้แล้วดิ ใช่ไหม เหมือนทำเลเวลขึ้นใช่ไหม ห้าสิบห้า เฮ้ย อย่างนี้ก็ทำดาวได้แล้วครับ เนี่ย จัดไปดิครับ โอ้โห เฮ้ย ขอดูตัวละครอื่นก่อนว่า มันเขาเรียกว่านะ นิสัย เออ นิสัย นิสัย ขอดูนิสัยก่อน นิสัยเป็นอย่างไร นิสัยไม่ดี ไม่ดี ไม่บวกไม่ลบนะ แล้วที่เรา นิสัยที่เราเล่นอยู่อะ ก็พลังโจมตีเวทน้อย เออ ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามัน อ่ะ เราบวกกันไปก่อนแล้วกัน จัดมาห้าดาวครับผม เรียบร้อย อ่ะ จะทำหกดาวก็ต้องใช้สองนะฮะ ส่วน อ่า Universal Shard นี่ก็ใช้แทนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำเนาะ แต่ผมคิดว่าผมมาทำตัวสไตล์จะโหดกว่านะ พูดถึงอ่ะ มันต้องใช้ห้าสิบเลยอ่ะ จริงๆผมทำได้อีกตัวเนี่ย สไตล์มีอยู่กี่ตัว มีชิ้นส่วนเท่าไหร่ห้าสิบ เนี่ย รวมมา โอ้ เวรกรรมผมว่าผมมีอยู่แล้วนี่ เสียดาย อ่ะ เดี๋ยวจัดสไตล์มาก่อนสองตัว อ๋อ ต้องใช้สามตัวครับผม โอ้โห เสียดายโคตร ยังไม่น่ารีบผสมเลย มีอยู่สิบเอ็ดนะฮะ ไม่พอนะครับ ยี่สิบสี่ ผสมไปก่อนก็ได้ อีกสิบห้านะฮะ ก็จริงๆก็ไปหาซื้อที่ร้านค้าได้นะ ไอ้ร้านค้าที่เราไอ้นี่อยู่อะ มันก็มีอยู่ อ่ะ นั้นซื้อชิ้นส่วนก่อน ซื้อชิ้นส่วนทันแบร์ก่อนนะครับ ตัวนี้ซื้อได้ อันนี้ซื้อได้ครับ ซื้อไปก่อน อันนี้ก็ซื้อได้สีม่วง นี่ก็ซื้อได้ครับ นี่ก็ซื้อได้ อันนี้ก็ซื้อได้ อ่ะ แล้วก็กิว กิว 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 สไตล์มีบ่ บ่มีสไตล์เลย ซื้ออุปกรณ์อัปเกรดได้นะครับ ห้าร้อยเองนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย ซื้อไว้ซื้อ skin ก่อนดีกว่า เก็บไว้ซื้อ skin ก่อน อันนี้ชิ้นส่วนที่เราย่อยไปนะครับ มีอะไร มีสไตล์ไหม ไม่มีสไตล์นะครับ แพ็กอุปกรณ์ เครื่องแปลงเลเวล เหตุการณ์ arena นี่ไง มาแล้วนี่แหละ อันนี้ สองหมื่น ใช่ไหม ยี่สิบเค ไม่พอนะ ผมซื้อสไตล์ก่อนแล้วกัน ห้าชิ้นส่วน คือเราก็เลือกซื้อในจุดที่เราใช้อะนะฮะ เราใช้อันไหนเราก็ซื้ออันนั้นเยอะ โอเค นั่นอยู่ อี พี หน้าผมมาพิจารณาแล้วก็ซื้ออีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันมีจุดที่เราสามารถที่จะทำได้ได้มากกว่านี้ อ่ะ ไปที่สไตล์นะครับ ผมจะไปรวม รวมดาวก่อน เพราะว่ามันเหมือนมีฉาดอยู่ เนี่ยห้าสิบพอดี อ่ะ ได้อีกหนึ่งตัว โอเค ทำสไตล์เก้าดาวกันเถอะพวกเรา จัดมาเรียบร้อยครับ มาแล้วเก้าดาวแล้วแค่ดาวเดียวครับ passive ก็ปลดล็อกนะฮะตรงนี้ ตอนนี้พลังก็เกือบแสนหกแล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็มี coin rebate ด้วยนะฮะ กิจกรรมใช้จ่ายทอง ใช้จ่ายทองได้ทองคืนนะครับ value pack ที่เรารีวิวกิจกรรมไปนะฮะตรงนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆคร่าวๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน อี พี หน้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะตรงนี้นะ อ่ะก็เรคอซ่าเนี่ยก็ขึ้นมา สอง หนึ่ง ขึ้นมาอยู่ที่สี่นะครับ ห้า หก ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอจัดทีมหน่อยดิ ถ้าอัตโนมัติก็จะประมาณนี้นะ โอ้ หนึ่งห้าหก นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็ เหลือตรงไหนอีกอะก็เหลือแค่ Aether Paradise นะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น อี พี หน้าแล้วกัน อ่ะ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ